สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผน basic นะ 4-3-3 ในสไตล์ Position Game โค้ชเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะ ก็จะมาเล่นในสไตล์เกมรุกแน่นอนนะ ก็นะรูปแบบเกมนะอาจจะดูง่ายๆ แต่ว่าถ้าได้รู้แท็กติกอะไรลึกๆเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะ โอเคฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้นะก็จะเป็นของ FC Barcelona นะ นี่ถ้าใครยังไม่รู้นะ ก็เข้ามาที่ทีมหลักแล้วก็ยุโรปแล้วก็ลีกสเปน แล้วก็มาเรียกที่ทีมบาร์เซโลนานะ นี่น่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ หลังจากนั้นฮะเราไปเรียกแผน default formation หรือว่าแผนค่าเริ่มต้นนะ นี่ปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น 4-3-3 แบบนี้นะ เราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรให้มันมากมายนะ อ่ะในส่วนโค้ชนะ โค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะ แต่ว่าร่างนี้จะเป็นตอนคุมบาเยิร์นมิวนิกนะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ position game นะ แต่ว่าผมก็จะเน้นไปที่ทาง position game ในส่วนเอาไว้ก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ แล้วก็boost ก็ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็ link up นะ link up เนี่ยของเป๊ปเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากนิดหนึ่งนะ มันต้องรู้จังหวะในการใช้นะ แต่ว่าถ้าในรูปแบบเกมอาจจะมีจังหวะใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ค่อยว่ากันไปนะ แล้วผมก็จะตั้งค่าดักล้ำหน้าด้วยนะ ถ้าไม่ตั้งนี่รับรองนะ ไปเจอคนแข็งๆระดับดีหนึ่งขึ้นเนี่ย เจอแทงรู้ช่องยับเลยนะเออดังนั้นนะ ถ้าอยากขึ้นที่หนึ่งจริงๆ ต้องดักล้ำหน้านะ อ่ะโอเค หลังจากที่เราเรียกโค้ชแล้วก็ปรับดักล้ำหน้าเลยเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาจัดทีมกันเลยดีกว่านะ โอเคฮะ ในส่วนของการ์ดนักเตะนะ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็นของฟรีนะ อ่ะ เริ่มจากผู้รักษาประตูฮะ ผมใช้เป็นมานูเอล นอยเออร์นะ ร่างนี้ก็จะเป็นร่าง Attacking Goalkeeper นะ แต่ว่าผมขอให้เน้นค่าพลังการส่งบอลนะ นั่นคือการจ่ายบอลเลียดพื้นเนี่ย ประมาณ 70 ขึ้น หรือว่าการจ่ายบอลโด่งประมาณ 80 ขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีจริงๆ ก็เอาพวกเป็นสไตล์ Attacking Goalkeeper ก็ได้นะ เพราะว่าสไตล์พวกนี้มันจะเล่นบอลกับเท้าดีนะ วางบอลดีนะ แต่ว่าผมเรียกมานูเอล นอยเออร์เนี่ย เพราะว่าค่าพลังการวางบอลโด่งเนี่ยมันดีนะ เวลาเราต้องการข้ามฟากอะไรแบบเนี้ยมันถึงเหมาะสม ในส่วนคู่เซนเตอร์ฮะผมใช้เป็นตัวฟรีอย่างกูซนอฟนะนี่ ร่างนี้ก็อัพเป็น auto เลยนะ ก็จะมาด้วยสไตล์จอมทำลายล้าง แล้วก็ไดโอกันโนจะมาด้วยสไตล์บิวอัพนะ นี่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดานะ การ์ดเขียวการ์ดม่วง ในส่วนแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานะ เริ่มจากแบ็กซ้ายผมใช้เป็นบรูโน่เมนเดสนะ ก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวรุก แล้วก็ในส่วนแบ็กขวาผมก็ใช้เป็นอัคครามฮาคิมี่นะ ก็จะมาด้วยสไตล์ฟูลแบ็กตัวรุกนะ นี่ถ้าปกติทั่วไปฮักอัคครามฮาคิมี่เนี่ย จะเป็นสไตล์ฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์ใช่ไหม ดังนั้นฮะมันก็มาแปลกนะการ์ดตัวนี้ ในส่วนกลางรับตัวเดียวครับผมใช้เป็นแฟรงค์ไลการ์ดร่างแจกฟรีนะ ก็จะเป็นสไตล์สมอแดนกลาง แล้วก็ในส่วนของ CM ทั้งสองตัวนั้นผมก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะเริ่มจากคนนี้ฮะก็จะมาด้วยสไตล์ผู้ประสานการบุกนะ เอาไว้คอยเชื่อมเกมทำชิ่ง1-2 ยกข้ามฟากเนี่ยคนเนี้ย สไตล์นี้นะ มันจะเหมาะสมกับสไตล์ possession เกมมากกว่านะ แล้วก็ CM หนึ่งคนก็จะเป็นดิแคลนไรซ์นะ ก็จะมาด้วยสไตล์ box to box นะ ตรงนี้เอาไว้ ดักบอลไล่ press นะ พยายามให้หาค่าพลังได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกด้วยนะ นี่อย่างเช่น ร่างนี้เลยนะ รุกก็ได้รับก็ได้นะอ่ะในส่วนตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือปีกทางด้านซ้ายนะ ในตัวนี้ผมใช้เป็นฟอรันตอเลสนะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ปีกมากมายผลงาน นี่ค่าพลังก็ประมาณนี้นะ จ่ายบอลเลียดพื้นประมาณ 70 กว่า แล้วก็การจ่ายบอลโด่งเนี่ยประมาณ 75 ไอ้ค่าพลังเนี้ยถือว่าสำคัญมากเลยนะ เพราะผมจะเล่นสไตล์ตบ cut back นะ ดังนั้นการจ่ายบอลเลียดพื้นเนี่ยอย่างต่ำนะต้อง 70 นะ หรือว่าถ้ามีดีกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วต้องมาดูความแม่นยำเท้าข้างไม่ถนัดด้วย ถ้าอยู่ระดับสูงมากเนี่ยถือว่าดีจัดเลยนะ แต่ว่าอย่างต่ำเนี่ยขอให้ยังไงปานกลางหรือมาตรฐานแล้วกันนะ ถ้าต่ำกว่านั้นคงจะไม่เอานะ เพราะว่าเวลาเราตบ cut back เนี่ยมันเรียกเท้าไม่ได้นะว่าจะตบข้างไหนนะ ในส่วนปีกขวาผมใช้เป็น Lionel Messi ร่าง Creative Playmaker เพราะอะไรครับเพราะผมจะใช้ Link Up นะ เพราะว่ามันต้อง เป็น Creative Playmaker แล้วก็แบ็กทางด้านซ้ายเนี่ยต้องเป็น Full Back ตัวรุกนะ มันถึงจะลิงก์กันได้นี่ ในส่วนหน้าเป้าฮะผมใช้เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ Goal Poacher เลย นี่ก็จะเป็นร่างแจกฟรีนะ ตอนทำกิจกรรม คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้อยู่แล้วนะ สำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะ ค่าพลังก็ประมาณนี้นะ ก็ตามสไตล์ของฟรีนะ ไม่มีอะไรมาก แต่ที่สำคัญต้องมี 2 สกิลนี้นะ นั่นคือสกิลยิงจังหวะแรกนะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะ แล้วก็สกิลจบสกอร์ทุกท่วงท่าต้องมี 2 อันนี้ฮะนั่นคือยิงจังหวะแรกแล้วก็จบสกอร์ทุกท่วงท่า เพราะอะไรฮะเพราะการตบ cut back เนี่ย มันต้องไงใช้จังหวะแรกนะก็แปรยัดเข้าไปนะ แต่ว่าไอ้พวกตระกูลที่ไม่มีสกิลเนี้ยมันยังไงอ่ะมันยิงเหมือนแปะคืนนะพูดตามตรงเลยนะ ดังนั้นมันต้องมี2สกิลนี้ หรือว่าถ้าไม่มีจริงก็ต้องอัพนะ ในส่วนโค้ชนี่ผมก็ใช้เป็น เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะ link up ก็ link up ตามนี้เลย นั่นคือลีโอเนลเมสซี่แล้วก็บรูโน่เมนเดสในส่วนแท็กติกฮะผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าผมต้องการความยืดหยุ่นของทีมนะ เวลาต่อบอลเนี่ย เราจะไปใส่แท็กติกอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าสไตล์ possession เกมมันต้องต่อบอลเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีตัวต่อเนี่ยแย่เลยนะ หรือว่าก็แล้วแต่ความถนัดนะ ถ้าใครจะไป ยังไงใส่แท็กติกให้มันเข้ากับตัวเองก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะหลังจากที่เราจัดแท็กติกแล้วก็โค้ชอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปดูหน้างานกันเลยดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้เราก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะตัวที่มันฟิตๆลงหน่อยแล้วกันนะแหมคูสดอฟไม่ฟิตนะ เอาชาโลบามาแทนดาโยบุกาโนแล้วก็นิโคลัสโอตาเมนดี้แทน กูสนอฟ มีตัวฟิตอีกไหมนี่อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับทีมผมนะ นี่เปลี่ยนแค่2ตำแหน่งอ่ะแล้วก็แท็กติกเปิดดักรับหน้านะ นี่อ่ะไปดูทีมเขาหน่อยแล้วกันนะ พอสู้ได้ไหมแทบจะร้องไห้นะ มีเปเล่แล้วก็มาโคฟาบาเทน แต่ว่าก็คิดดูแล้วก็น่าพอสู้ได้อยู่นะ แต่ว่ามาด้วยสไตล์ possession game เหมือนกันนะ รถไฟชนกันนะ แต่ว่าก็สู้ได้นะอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมก่อนเริ่มเกมผมต้องผิดคำพูดหน่อยนะว่าตอนแรกว่าจะเล่นเกมบุกนะ แต่ว่าพอมาเจอหน้างานจริงต้องเล่นเกมรับนะ ไม่งั้นหลังรั่วแน่นอนนะ เพราะว่าดูท่าทางเขาแล้วเขาก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะแหมไม่เอาเรื่องก็ดูเอาแล้วฮะเกือบโดนแล้วลูกนี้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง ผมก็ต้องเล่นเกมรับหนึ่งขีดนะ เพื่อไม่ให้หลังมันลอยสูงจนเกินไปนะ เราก็ต้องดู ไงดูเชิงก่อนนะ ดูทรงก่อนนะว่าเขาจะมาแบบไหนนะ เราสู้ได้หรือเปล่านะ โอเคบอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ เราก็พยายามต่อช่องหาไปเรื่อยนะ ถ้ามันเกิดช่องค่อยจ่าย เมื่อกี้ผมพยายามจะใช้ ดูโดมินเดสให้เกิดประโยชน์นะ แต่ว่าก็นะไม่เกิดประโยชน์นะ ยิงติดลูกนี้มาอยู่ที่นี้โคลัสโอตาเมนดี้ ฮาคิมี่ คลาย ค่อยๆเชื่อมบอลไปเรื่อย เลวานดอฟสกี้ ไล่ให้ออกข้างมาให้ลิโอเนลเมสซี่ผมก็พยายามจะต่อบอลไปเรื่อยนะ แต่ว่าดูทรงแล้วฮะกลางเขาแข็งนะกลางเขามีโรธามาติอุส แล้วก็ แฟรงค์และการล่างแจกฟรีนะ ดังนั้นนะผมก็จะเน้นริมเส้นแล้วตบ cutback นะในเกมนี้นะ เพราะว่าดูทรงจะไปจอดตรงกลางเนี่ยลำบากด้วยเพราะว่าผมก็เป็น 4-3 นะมันต้องเน้นริมเส้นนะ มาอยู่ที่ฟิลิปลามฮะโอ้โหโยกขึงโหดเอาเรื่องฮะ คาร์ลอสปูโย จ่ายมาลูกนี้ เปเล่มาโคฟามาเทน แทงมาลูกนี้โอเคดักสวย โอ้ยมันจะโดนเอาฮะ พยายามดักเท้าไว้โอเคสวย โลธามาติอุส ติดบล็อก แหม่ครึงเลยฮะครึงมันเลยฮะเอ้ยแทบจะแย่งบอลไม่ได้ โอเคเสียเป็นลูกเตะมุมนะ แหม่เขาบุกโหดนะแบบไม่ให้ผมหายใจหายคอเลยนะ เดี๋ยวผมตั้งหลักได้ก่อนนะต้องจับจังหวะก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะเปเล่เปิดมาลูกนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเข้าฮะบอลอยู่ที่มานูเอล นอยเออร์ เปิดยาวมา บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ ฮาคิมิ อยู่กับไลท์โอเคค่อยๆเชื่อมเกมไป ออกข้างมา ให้ฟอรันโตเลส เลี้ยงแต่เข้าในมาตบมาลูกนี้ยิงติดบล็อก พอได้ลุ้นอยู่นะจังหวะเมื่อกี้บอลอยู่ที่ฟิบลามฮะ คาร์ลอสปูโยแทงไหมโคลพาเมอร์โรธามาติอุส ดักได้สวยฮะฟังไลกาด กดดีแคนไรท์รีโนมิซี่ออกข้างมาให้ฮาคิมี่ แทงมาลูกนี้ให้รีโนมิซี่ ตบมาลูกนี้แหม ยิงติดบล็อกเลยนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะมีโอกาสอยู่นะ ริมเส้นรู้สึกว่าเขาจะรั่วนะเพราะว่ามันไม่มีปีกมาช่วยไง มันเลยรั่วนิดนึงอะ เปิดมุมมาลูกนี้ฮะรีโอเนเมซี่ เปิดโค้งมาลูกนี้โอ้ยหม่งอะไรแบบนั้นฮะอ้าวยังได้อยู่ บอลอยู่ที่คาไลท์ ตบมาลูกนี้ให้ฟอรันตอเลสเรียบร้อยฮะนี่ฮะรูปแบบการขึ้นเกมรุกก็ประมาณนี้นะก็จะออกริมเส้นตบ cut back เป็นหลักนะ หรือว่าตบยัดเข้ากลางให้ใครก็ได้นะที่อยู่ตรงนั้นยิงเข้าไปนะแต่ส่วนมากผมก็จะเริ่มจากริมเส้นเป็นหลักนะเพราะว่าตรงกลางเขามีกลางรับ2ตัวนะมันจะเจาะยากนิดนึงนะ โอเคบอลอยู่ที่ฟิลิปลาม โลธามาดิอุส แฟรงค์ไลกาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาโอ้โหโอตาเมนดี้ฮะ แม่ โอตาเมนดี้เช็ครับหน้าไม่ทันนะ โอ้ยโดนฮะโดนเอ็มบัปเป้นะล่างการ์ดม่วงยิงเอานะ ร้องฮะจังหวะนี้นะขึ้นนำได้แหมดีใจไม่พอนาทีฮะ โดนนะไม่เป็นไร โอเคบอลอยู่ที่ดูโนเมนเดสฟอรันโตเลส ค่อยๆต่อบอลไปดีคันไลท์ ออกข้างนะเน้นเกมริมเส้นเลย เพราะว่าเราไปจอดตรงกลางลำบากฮะหน้าเป้ามีคนเดียวนั่นคือเรวันดอฟสกี้นะ
Two added minutes has been indicated.
โยกข้างมาให้ฟอรันไม่ได้ไม่ผ่าน แม่แต่ว่า link up ของเป๊ปกูเรล่าเนี่ยผมใช้ไม่ค่อยถนัดจริงๆนะ เพราะว่าโอกาสที่จะใช้ได้เนี่ยมันต้องเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ใช้นะแต่ว่าโอกาสเลี้ยงตัดเข้าในในเกมนี้ค่อนข้างลำบากนะหรือจะให้พูดตรงๆก็คือผมกากนั่นแหละนะผมไม่ค่อยเก่งสไตล์ possession game สักเท่าไหร่นะ มันอาจจะไม่ค่อยถนัดผมไหร่ผมถนัดพวกสไตล์รับแล้วโต้กลับนะแบบ counter attack นะพวกสไตล์ long ball counter หรือว่า long ball อะไรพวกนี้นะ ผมจะถนัดอะไรพวกนั้นมากกว่านะแต่ว่าสไตล์ possession game นะแหม ผมไม่ถนัดจริงๆนะพูดตามตรงเลยกากนะ อ่ะแต่เราก็พยายามจะเล่นเกมบุกอยู่บอลอยู่ที่ฟอรันตอเลส ค่อยๆบิวอัพกันไปดิวคันไลท์ ออกข้างมาให้ฮาคิมมี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเจอดักนะโลทัมมาติอุส บอลอยู่ที่ฟังเลยกาด โคลพาเมอร์แทงมาลูกนี้ มาโคฟลามาเทน เอ็มเปเป้ออกข้างมาให้เบลติ โอ้ยเอาเรื่องมีการคลึงด้วย ฟังเลยกาด โคลพาเมอร์ แทงมาลูกนี้ปึ๊บปึ๊บดักสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไว้อยู่ฮะ บอลอยู่ที่เปเล่ โอ้โหเอาเรื่องครับคนนี้ยกมาลูกนี้ โอเค สวยๆแทงมาลูกนี้ให้ฟอรันตอเลสโอ้ยปิวฮะเจอเบโรติฮะ เบียดไม่เข้าฮะ บอลอยู่ที่โรธามาดิอุส เอ็มบัปเป้แทงลูกนี้จะให้มาโคฟาร์มเทนไม่ได้บอลอยู่ที่โดโดเมนเดสตั้งใหม่ก่อนฮะตั้งใหม่ก่อน ตั้งสติก่อนฮะยกออกข้างมา ให้ฮาคิมี่ ริโอเดวิซี่โอ้โหเจอ press หนักนะเขาว่าเรื่องนะคนนี้นะ เพิ่มทำจิ้งไปเรื่อยฮาคิมี่ยกมาลูกนี้ โอ้ยหมงให้ดูโดเมนเดสฟอรันตอเลสวิ่งทำลายแล้วลูกนี้ต้องตบ cut back อย่างเดียววิ่งสุดเส้นตบมาลูกนี้เรียบร้อยฮะเลวานดอฟสกี้ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะรูปแบบเกมรุกนะคิดอะไรไม่ออกตบ cut back เดียวนะ การตบ cut back ก็ไม่มีอะไรยากนะเราก็กดปุ่มส่งนะเต็มหลอดนะกดปุ่มส่งอย่างเดียวนะเต็มหลอดแล้วก็บวกทิศทางที่เราจะส่งนะแค่นั้นแหละนะไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคมันอยู่ที่มาโคฟาร์มเทน ปึ๊บอุ้งเตะเซฟมาโนเรอร์แหมดีใจไม่พอนาทีจะโดนอีกแล้วอะ บอลอยู่ที่ฟอรันตอเลส โอ้ยเจอไล่ press คืนนะดักได้สวยอะฟังเลยกาส ดูโดเมนเดส โอ้นิโคลัสโอตาเมนดี้บิวอัพกันใหม่ฮะขึ้นนำแล้วฮะไม่ต้องรีบ แต่ว่าผมจะไม่ถ่วงนะผมจะเล่นบุกอยู่นะ บางคนแหม ขึ้นไปเห็นโพสต์เฟซกันเต็มนะในกลุ่มนะแห่พากันร้องนะ บางทีมันก็นั่นนะอาจจะไม่เข้าใจสไตล์ possession game มันต้องหาจังหวะไปเรื่อยนะ แต่ว่าผมพยายามจะไม่เล่นถ่วงผมจะบุกเหมือนเดิมนะ จะนำกี่ศูนย์ก็แล้วแต่จะแพ้กี่ศูนย์แล้วแต่ผมก็เล่นเหมือนเดิมนะผมส่วนมากผมไม่ค่อยกดออกสักเท่าไหร่หรือว่ายอมแพ้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยเล่นไปให้ไม่ต้องไปซีเรียส บอลอยู่ที่ฟอรันตอเลสโอ้ยสวยมาลูกนี้ขอตบอีกสักหน่อยไม่ได้ฮะติด บอลอยู่ที่แฟรงค์ไลกาส โกลพาเมอร์แฟรงค์ไลกาสแทงมาลูกนี้ให้มาโคฟาร์มเทนคริยาเมเป้เปเล่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทงลูกนี้โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาดักเท้าก็ต้องดักเท้าอย่างเดียว ยังติดบล็อกอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน press หนักฮะเขาจะเอาคืนได้บอลอยู่ที่โรธามาดิอุส เอาข้างมาเบโรติเบโรติเบโรติยังไงเข้ากลางมา ฟังไลกาดพยายามดักเท้าไว้
Has been indicated.
โอ้ยกดสวิกตัวไม่ทันแล้วฮะปึ๊บปึ๊บดักสวยแต่ทิ้งนี่ไม่เอาอะไรแล้ว บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่แล้วก็จบเกมไปนะทีมเราก็เฉือนชนะไม่ได้นะ2-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนในสไตล์ possession game โค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่จะมาด้วยระบบ 4-3-3 แบบ basic นะก็จะเล่นเน้นออกทางง่ายๆหน่อยต่อบอลง่ายๆออกริมเส้นเคาะริมเส้นตบ cut back นะ รูปแบบเกมก็ประมาณเลยนะ แต่ว่าถ้าเราจะไปเน้นเจาะตรงกลางใน4-3เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันจะเจาะลำบากเพราะหน้าเป้ามันตัวเดียวนะ เวลาเราทำชิ่ง1-2เนี่ยมันลำบากมากๆเลยนะ หรือก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นด้วยนะ แต่สำหรับผมนะแนะนำนะ ออกริมเส้นนะจะเปิดมงเปิด cut back ทำอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องเน้นที่ริมเส้นเป็นหลักนะ มันถึงจะเล่นง่ายนะ ในสไตล์แผน4-3แบบนี้นะ หรือว่าก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ